ใครมาขโมยไก่พ่อไปกิน ฮะ แล้วมันกินอย่างนั้นไม่ติดคอตายห่าเหรอ ฮะ มันกินได้ไม่รู้อย่างนั้นอ่ะ มันใหญ่ไปแล้ว มาพ่อทำให้ เดี๋ยวพ่อทำให้เล็กๆนี่ทำให้เล็กๆเปิดหมดแล้ว แต่เคี้ยวก็ไม่ขาดด้วยนะ เอานี้ อันนี้น้อยนี่อ่ะป้อน อันใหญ่จะไปกินข้าวเหรอ เลอะเทอะเลยเนี่ย
เรามาจะเอกนกน้องกัน
เอาให้เลอะเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำ ค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดลูก มันไม่ใช่ขนมมันไม่ละลายนะ